โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกม PC ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับเกม PC ประจำสัปดาห์ในวันนี้นะครับจะเป็นเกม PC ที่จะเกี่ยวกับเกมแนวเอาชีวิตรอดที่จะบวกผสมแนว Open World เข้ามาด้วยนะครับเราเนี่ยสามารถเดินได้อย่างอิสระจะเล่นตาม quest จะเล่นตามใจเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยครับสามารถกดสนับสนุนผมได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ไม่เน้นกราฟิก แต่ว่าเน้นระบบ gameplay ค่อนข้างจะมาก แล้วก็เป็นแนวสมจริงมากๆนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Project Zomboid นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ถึงกราฟิกเนี่ย มันจะเป็นแนว Pixel Art แต่ว่าระบบค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็โคตรดีมากๆเลยนะครับ ในแนวสไตล์ในแนวธีมซอมบี้เนาะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยหนีจากซอมบี้นะครับหลักๆ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็เราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดไปด้วยในทีเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบยิบย่อยเยอะโคตรๆอย่างเช่นการบาดเจ็บเนี่ยทั้งมีการกระดูกหัก เราจะเดินช้าลงนะครับ การเหยียบแก้วเราก็ต้องดึงเอาแก้วออก ไม่งั้นเราจะติดเชื้อ โอ้โห มันละเอียดโคตรๆนะครับ แล้วก็มีการ craft ของนะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งตัวละครด้วยนะครับ แล้วก็จะมีระบบเสียงเท้าที่สามารถดึงซอมบี้ได้เป็นฝูงก็ได้เหมือนกัน ก็คือแบบโอ้โห จะทำอะไรเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังมากๆนะครับ บางทีเพื่อนเราเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาซอมบี้อยู่ดีซอมบี้เข้ามาเป็นฝูง เราก็ตายได้เหมือนกัน แล้วก็เกมนี้ไม่ได้ยิงซอมบี้กันง่ายๆนะ เพราะว่าค่อนข้างจะยากมากๆซอมบี้แต่ละตัวก็จะมีอาชีพที่แตกต่างกันไปนะ อาจจะเป็นพวกซอมบี้ตำรวจ พวกซอมบี้หมอ ซอมบี้ทหารก็ยังมีเลยนะครับเนาะก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้หลักๆนะครับแนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับถ้าเล่นคนเดียวอาจจะไม่ไหวนะเพราะว่าบางทีในการฟาร์มของเนี่ยซอมบี้มันเยอะเราอาจจะสู้ไม่ไหวด้วยตัวคนเดียวนั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่เป็นเกมยอดนิยมสำหรับคนไทย อีกเกมหนึ่งอย่างเกมที่มีชื่อว่า Rust นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Rust เนี่ยจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบวกผสมแนว multiplayer เข้าไปด้วยก็คือเราเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วก็เอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่นให้ได้ ซึ่งในการเอาชีวิตรอดในเกม Rust เนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากเหมือนกัน บางทีเราเกิดมาแล้วอาจจะตายเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าตัวเกมมันจะเปิดโอกาสให้ผู้คนเนี่ยเล่นสามารถทำอะไรก็ได้สามารถไล่ฆ่าคนก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็คือเกมนี้ก็น่าจะป่าเถื่อนมากๆนะครับถ้าเอาตามจริงเนาะแต่ว่าตัวเกมมันก็จะมีความสนุกประมาณนี้แหละนะครับลงไปก็เอาชีวิตรอดนะครับเนาะตัวเกมยังบวกผสมกันครับคงครับของสร้างบงสร้างบ้านด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีสัตว์ป่า ต่างๆที่สามารถทำร้ายเราด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งส่วนเซิร์ฟเวอร์ตัวเกมจะรับรองได้มากถึงหนึ่งร้อยคนก่อนเซิร์ฟเวอร์ต้องบอกเลยว่าไม่เหงาแน่นอนนะครับได้วิ่งหนีกันแล้วเท่านะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะฮะราคาเกมนี้จะตกประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยบาทนี่แหละเพราะมันหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ Sons of the Forest นั่นเองนะครับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมภาคต่อจากตัวของ The Forest เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับภารกิจนะครับที่จะออกไปตามหาเศรษฐีคนหนึ่งนะครับที่หายตัวไปบนเกาะอันห่างไกลนะครับเราก็ได้รับภารกิจตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเกาะที่เราไปตามหาเนี่ยมันมีอะไรอยู่นะครับซึ่งเมื่อเราเข้าไปแล้วเราก็ได้รู้ความจริงว่าไม่เป็นเกาะที่น่าจะเข้าไปเลยนะครับเกาะนี้จะมีมนุษย์กินคนด้วยนะครับตัวเกมจะเป็นแนวเอาชีวิตรอดนะครับที่เราจะเล่นเป็นแบบ Open World เราสามารถทำอะไรก็ได้จากครับคงครับของตกเบ็ดตกปลาหรือว่าจะสู้กับเผ่ามนุษย์กินคนก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมจะสามารถประดิษฐ์อะไรต่างๆตามที่เราต้องการเลยสามารถสร้างวงสร้างบ้านได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งเราสามารถสั่งลูกน้องได้เหมือนกันนะครับเกมนะครับจะมีฤดูการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับเป็นเกมแนวซอมบี้ที่เล่นยากอยู่นะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Days Gone นั่นเองนะครับสำหรับตัว Days Gone นะครับจะเป็นเกมแนวซอมบี้ที่เราเนี่ยจะอยู่ในโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้แล้วเราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้ภารกิจหลักๆภายในตัวเกมนี้ของตัวละครของเราเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องตามหาภรรยาที่หายไปก็ซอมบี้ในตัวเกมนี้ค่อนข้างยิงยากมากๆซึ่งซอมบี้ค่อนข้างจะมาเป็นฝูงแล้วก็มีความน่ากลัวมากๆเลยนะครับตัวเกมเนี่ยมีกระสุนที่จำกัดแล้วก็ระเบิดที่จำกัดเราเนี่ยจะต้องฟาร์มของเพื่อมาเอาชนะตัวของซอมบี้ในฝูงนั้นๆให้ได้ถ้าเรายิ่งชนะซอมบี้ที่อยู่ในฝูงนั้นๆได้เยอะนะครับของก็จะ drop ดีขึ้นนะครับส่วนใหญ่การหาของมันก็จะอยู่ในตัวของซอมบี้ซะส่วนใหญ่ก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ให้เราได้ขับขี่กันไปนะเพราะว่าตัวเกมมันค่อนข้างจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็อาวุธภายในเกมเราเนี่ยสามารถ craft ของได้ตามที่เราต้องการอาจจะใส่ตัวของ silencer หรือว่าจะเป็นตัวของอะไรต่างๆปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการคือระบบปรับแต่งมันเยอะด้วยนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับแล้วก็ระบบ craft ของมันเยอะเช่นเดียวกันนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะ เล่นในสไตล์แนวไหน จะเป็นสไตล์แนว stealth หรือว่าจะเป็นแนวสไตล์แนวบู๊ล้างผลาญก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นยังไงนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมที่มีชื่อว่า Terraria นะครับสำหรับเกม Terraria นะครับเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าคุณภาพมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวเกมยังสามารถ craft ของได้ยังสามารถตกแต่ง skin ได้แล้วก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ตามที่เราต้องการมากถึง เจ็ดแปด คนเลยทีเดียว แล้วก็อีเวนต์ภายในตัวเกมนะครับใครไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะอีเวนต์ภายในตัวเกมค่อนข้างที่เยอะตัวเกมยังมีบอสที่จะมาคอยจัดการเราอยู่อาวุธต่างๆมีเยอะมากมายเลยทีเดียวคืออาวุธเขาให้มาเยอะมากอุปกรณ์ต่างให้มาเยอะจริงๆนะครับก็คือใครที่แบบว่าสนุกกับการดีไซน์บ้านสนุกกับการดีไซน์ของสนุกกับการแต่งตัวในเกมนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับถึงแม้ตัวเกมจะเป็นเกมในภาพ สอง ดี หรือว่าภาพพิกเซลก็ตามเกมนี้นะครับก็เป็นเกมเสียตังค์อีกแล้วแต่ว่าใครซื้อไปผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆมีการอัปเดตให้ตลอดนะครับคือเกมเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมเกมนะครับเราก็มาอยู่สลับเกมเอาชีวิตรอดเป็นแนวซิมกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Forest นั่นเองนะครับสำหรับเกม The Forest เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนคนหนึ่งนะครับประสบอุบัติเหตุบนเครื่องบินแล้วก็ตกมาอยู่บนเกาะที่เราไม่รู้จักซึ่งเกาะแห่งนี้จะมีชนเผ่ามนุษย์กินคนอยู่เราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่นให้ได้เนื้อหาภายในเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องออกไปตามหารายชื่อผู้สูญหายเจ็ดสิบแปดกว่าคนนะครับหลักๆตัวเกมก็จะมีภารกิจประมาณนี้แหละแต่ว่าหลักๆจริงๆของตัวเกมก็คือเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้นะครับตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับก็ยังสามารถหาทรัพยากรต่างๆเพื่อมาคราฟของมาสร้างบ้านนะครับมาเป็นอาหารหรือว่ามาเป็นยารักษาโรคก็มีเหมือนกันซึ่งตัวเกมให้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมี เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะใครที่เจอพวกศัตรูหรือว่าชนเผ่าบนเกาะเนี่ยพยายามถ้าสู้ไม่ได้เนี่ยพยายามวิ่งหนีอย่างเดียวหรือว่าลงน้ำอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความสมจริงในเรื่องของ stamina ในเรื่องของการเหี่ยวหาหรือว่าในเรื่องของการติดพิษหรือว่าติดโรคอะไรต่างๆเราเนี่ยก็ต้องพยายามจัดสรรกันภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับค่อนข้างจะเป็นที่นิยมเลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า No Man's Sky นั่นเองนะครับสำหรับเกม No Man's Sky นะครับจะเป็นเกมแนว Action Adventure ตะลุยบนอวกาศนะครับที่เราเนี่ยสามารถไปผจญภัยในดาวต่างๆได้เยอะแยะมากมายมีทั้งการขับยานนะครับลงไป บนดาวเคราะห์ต่างๆ แล้วก็ไปหาเก็บแร่เก็บทรัพยากรต่างๆ ได้เลยทีเดียวตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยนะว่าเราเนี่ยจะไปเล่นภารกิจไหน หรือว่าเราจะไปดาวไหน หรือว่าเราเนี่ยจะขี่ยานเล่นบนอวกาศก็มีเหมือนกัน ก็คือเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะปล่อย Open World ให้กับผู้เล่นมากๆ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีสภาพอากาศบนดาว บางดาวก็จะมีทั้งรังสีทั้งพิษอุณหภูมิร้อนหนาวก็ว่าไปแล้วแต่ว่าดาวเนี่ยจะ random ให้เราได้ไปโดนกัน แล้วกราฟิกในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ให้ทำออกมาได้ดีนะครับเขาอัปเดตมาให้เราเนี่ยได้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตัวของยานอวกาศมีให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้มากถึง สิบหก คนต่อห้องเลยต่อเซิร์ฟเลย แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถยิงกันกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแบบว่าแบบใครที่ชื่นชอบแบบแนว Star Wars ยิงกันขับยานยิงกันก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับผู้เล่นเนี่ยจะเล่นตามภารกิจจะเล่นตามเพื่อนจะเล่นตามใจเราก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถไปซื้อเกมนี้เล่นกันได้เลยนะครับเกมที่ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบผจญภัยในป่า แล้วก็เป็น Open World เอาชีวิตรอดเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Green Hell นะครับสำหรับตัว Green Hell เนี่ยจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยรับบทเป็นนักวิจัยนะครับคนหนึ่งที่จะเข้ามาตรวจสอบหรือว่ามาทำการวิจัยในป่าอเมซอนแล้วเราเนี่ยก็ต้องผจญภัยเอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่นให้ได้เลยนะครับตัวเกมเนี่ยไม่มีเนื้อเรื่องนะครับก็คือมาปุ๊บก็แบบเอาชีวิตรอดได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบการ craft ของต่างๆ เพื่อดำรงชีวิตอยู่รอดให้ได้นะครับการ craft ยาด้วย ตัวเกมเนี่ยจะบวกผสมเกม horror เข้าไปด้วยนะครับก็คือการ jump scare บางครั้งเราเดินไปไปเจองูกัดอะไรแบบนี้ทำให้เราตกใจได้ง่ายมากๆ มันจะซ่อนอยู่พื้นที่ที่เราอาจจะคิดไม่ถึง แล้วตัวเกมเนี่ยเมื่อเราโดนกัดนะครับเราจะติดพิษนะครับ เราก็ต้องหายาเนี่ยมาแก้พิษด้วยนะครับ ด้วยถ้าเราเป็นแผลแล้วเราไม่รักษานะครับหนอนมันจะขึ้นในแผลด้วยเหมือนกันเราต้องหายามาทาเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นเกมนึงที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ระบบฟิสิกส์ระบบต่างๆ ที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ ตัวเกมก็จะมีระบบการหิวอาหารหิวนอน ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีชนเผ่าต่างๆ ที่บางทีเนี่ยเขาก็อาจจะมาทำร้ายเราด้วยนะครับ เราเนี่ยก็ต้องระวังตัวของชนเผ่าต่างๆ ที่อยู่ภายในตัวเกมด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบ อารมณ์แบบเน้น challenge นะครับว่าเราเนี่ยจะอยู่รอดได้นานเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวไวกิ้งแล้วก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดกันบ้างสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Valheim นั่นเองนะครับสำหรับตัวของเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวไวกิ้งที่จะเอาชีวิตรอดนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับเกมเอาชีวิตรอดส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำเกมแนวสไตล์ไวกิ้งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดี เลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็แผนที่ภายในตัวเกมเนี่ยไม่ซ้ำแล้วก็ไม่ค่อยจำเจเท่าไหร่เลยนะครับ จะมีทั้งตัวภูเขาป่าไม้หิมะทะเลนะครับ แล้วก็ตัวเกมยังมีระบบล่า monster ระบบล่าบอสด้วยเหมือนกันก็คือให้เราไปสู้กับปีศาจที่เก่งกว่าเราด้วยนะครับ มีการ craft ของสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการ craft บ้านนะครับเพื่อจะอยู่อาศัยด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เป็นเกมที่เล่นเพลินๆได้เหมือนกัน เกมที่ลดบ่อยตลอดกาลอย่างเกมที่มีชื่อว่า Don't Starve Together นั่นเองนะครับเนาะตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกสัตว์ประหลาดแล้วก็สิ่งลึกลับไปผจญภัยออกล่าเอาชีวิตรอดแล้วก็ต่อสู้กับฝั่งศัตรูนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการปลูกผักทำฟาร์มด้วยนะครับให้เราเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถไปสู้กับตัวของบอสในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยกราฟิกเนี่ยไม่ได้กินสเปคอะไรมากมาย ตัวเกมก็จะมีระบบที่มันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้เพราะระบบเกมมันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะโอเคนะครับก็เป็นกันบ้างสำหรับสิบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ผสมแนว Open World นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม